โอเค ก็ แหมผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย เพราะว่าความสนุกแล้วก็ความ มัน
อ่า
มันเต็มที่เลยวันนี้เราอยู่กันที่สนามช้างบุรีรัมย์เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการขับขี่เจ้ารถใหม่ของ Yamaha นะครับ เป็นNew MT
09
09 นะครับก็มีทั้งตัว
ใช่ครับ
Standard และตัว SP
ครับ
วันนี้เรื่องที่ อยากจะคุยกัน สนุกสนุกอยากจะคุยกันเพลินๆกับพี่เป็ด แล้วก็คุยเรื่องรถตัวนี้แหละ บอกมาที่ให้เจ้าของรถเขาบอกเราก่อน ว่ารถเป็นไง
ครับก็ต้องบอกก่อนว่า รถ เรียกได้ว่า 09 Gen 4ดีกว่านะครับ
Gen 4
ผมชอบคำว่า Gen 4 ตรงที่ว่ามันเปลี่ยนอะไรมาเยอะแยะมากมาย
เท่อะ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม เดิมที่ไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับเยอะมากครับ
ในตัวรถแบบเดียวกัน
ในตัวรถใช่ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์แบบเดียวกันแต่มี
ใช่ครับ
detail อะไรที่แตกต่างกัน เอ๊ะมันน่าสนใจยังไง
ทั้ง ยกตัวอย่างนะครับอย่างตัว
ครับ
standard เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน
ครับผม
ที่เป็นโหมดเพิ่มขึ้นมานะครับตัวโหมดเนี่ยก็จะมี Sport Street Rain เนี่ยซึ่งเป็นโหมดหลัก นะครับว่าเวลาเราจะ อยู่ที่อารมณ์เราว่าเราจะอารมณ์ไหนอยาก
ก็เลือกใช้ง่ายๆ
ใช่นะครับแล้วก็จะมีอีก2โหมดให้เล่นคือ
มีเพิ่มอีกทั้งหมดเป็น 5โหมด
ใช่ครับ 5โหมด
แต่ว่า3โหมดหลัก
ใช่ครับ อีก2โหมดเนี่ยมันพิเศษตรงไหน
ครับ
มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าโหมด custom เราสามารถปรับจูน
โอ้โหพี่
ครับซึ่งมันจะมีอยู่2 custom ก็คือสมมุติว่า เราขับขี่ ทาง on-road ธรรมดา
ครับ
นะครับเราก็เซตไว้แบบหนึ่ง เราขับขี่ขึ้นเขาหรืออาจจะลง track นิดๆหน่อยๆหรือไปท่องเที่ยวตามป่าตามเขา เส้นทางที่เป็นเขาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ปรับไว้ได้ อีกโหมดหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง setting อะไรเลยเราสามารถปิดคันเร่งปุ๊บแล้วเปลี่ยนโหมดได้เลยไม่ต้องจอด
เราตั้งจากบ้านก็ได้หรือว่าเราจะตั้งยังไง
คือเราไปขี่ครั้งแรกเนี่ย เราคิดว่าเราเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยเราขี่รถเนี้ยเลี้ยวโค้งไปแล้วใช้คันเร่งแรงหรือว่าอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยให้รถเนี่ย มันทำ เรียกอะไร soft ตรงที่ว่า เราใช้นิสัยในการขับขี่ของเราอ่ะมันจะจำไว้เลยว่าเราเซตไว้ปุ๊บเนี่ยมันจะจำไว้เลยว่าเฮ้ย
ฮะ ครับ
พี่ขี่ใช้คันเร่งแรงพี่เลี้ยวพี่ใช้เบรกแรงหรือว่าอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะจำไว้เลย
รถจำคนนี้ผมว่าล่าสุดที่ผมขี่เนี่ยเป็น R1
ใช่ครับ
โอ้โหนี่คุณเอารถของ R1 มาใส่เลย
ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ย
ของแรงเลย
เกือบเท่าเลย
เกือบเท่า
เกือบเท่าเลยผมพูดได้เต็มแต่ว่าที่มันสัมพันธ์กันเนี่ยที่ให้มาตอนนี้ก็คือ
นะ ครับผม ครับ
อย่าง gen เนี้ย
ครับ
เรื่อง Quick Shifter เนี่ย up down เนี่ย smooth มาก
เออ ใช่ใช่แล้วเห็นมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวลิฟต์คือป้องกันล้อหน้า
ใช่ครับ ลิฟต์มี 3 ระดับ
มีปรับอีก
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ขนลุกเลย
คือพูดง่ายๆ พี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหงายท้องหรือว่าอะไรเลย พี่ปรับไว้เลยอย่าง
แล้วก็มี
engine เครื่องยนต์
ตัวที่บอกอีกระบบอิเล็กทรอนิกส์อีกที่จะมาช่วยผ่อนแรงของตัว
ใช่ใช่
engine brake
ครับ
ให้มันนุ่มลงอีกนอกจากมี slipper clutch แล้วนะ ยังมีตัวนี้เข้ามาช่วยอีกเกิดพี่ดึงมาเยอะเกินไป
ใช่ครับ ใช่ โอ้โห ครบเลย
เขาทำให้พี่ไม่เสียอาการด้วยรถ
ไม่เสียอาการครับ รถจะนิ่งนะครับ ก่อนเข้าโค้ง เวลาเราชะลอในความเร็วสูงมาสมมุติผมจะมาพูดถึงตัว
ครับ
SP นะครับ SP เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก็คือ
ครับผม
1 นอกจากโหมดทั้ง 5 โหมดแล้วผมเรียก
ครับผม
5 โหมด
ใช่ครับ
นะครับ มันจะมีในส่วนของโหมด track อีกต่างหาก track นี่หมายถึงว่าในสนามแข่ง
ในสนามแข่ง
ไว้
ยังไงบ้างพี่
เอาไว้ setting เอาไว้ setting เวลาเราขี่ สมมุติว่าขี่ในสนามแข่งเนี้ยเราจะเซตว่าเราจะใช้
ครับ
power เท่านี้ เราจะใช้กันสไลด์เท่านี้ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาก็คือจูนกับโทรศัพท์มือถือได้ครับ
ครับผม
สามารถตัวรถ
ยังจำไว้ด้วยว่าที่เนี่ยบุรีรัมย์นะ
ใช่
ปรับไว้เท่านี้จำไว้วันหลังมาใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
กดเข้าไป
ก็มาขี่ใช่ครับ
ที่อื่น Thailand Circuit พัทยาพีระ
ก็เซตไว้ได้
ก็เซตไว้ได้เป็นสนามแล้วเราก็เอากลับมาใช้หรือว่าเราก็จะมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
custom ในตัว custom mode
ใช่ครับ
เราก็แยกเป็น2 feeling ว่าโอเควันนี้ฝนตกวันนี้
ใช่ครับ อ่า
track แห้งร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกเป็น
อ่าใช่ครับ
map ด้วย
ใช่ครับ
และเห็นบอกมีอะไรจับเวลาด้วย
มีตัวจับเวลาก็คือเป็น คือเราเข้าสู่โหมดของ track เนี่ยมันจะมีนาฬิกาจับเวลาให้เราเลย เราไม่ต้องมานั่งดูลิงก์เวลา เราขี่ไปเนี่ยเราสามารถกดเวลาดูที่หน้าจอได้เลย
ก็ขึ้นที่หน้าจอ
แล้วก็มาไล่ดูที่หลังได้ เรากดมาไล่ดูว่าเราขี่ไปกี่รอบ เวลารอบนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ว่า
ฮะ
ตอนที่เราจับเวลามันจะต้อง manual
แมนนวลเองแต่ที่นิ้วนิดเดียวตึ๊บ
ว่าถึงจุดนี้แล้ว ตึ๊บตึ๊บผ่านตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไว้อย่างเงี้ย
มันก็จะบันทึกทุกรอบที่เราขี่
ถูก เวลาก็จะรันไป
แล้วพอมาจอดรถก็นั่งอย่างนี้แล้วก็ดูในมือถือได้
ดูในมือถือก็ได้ แล้วก็ดูที่หน้าจอก็ได้
โอ้โหพี่เอ้ย
ครับ
รถพันแท้ๆนี่มัน
ใช่ครับ
R1 นะเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ความสนุกความน่าสนใจ feeling ของการขี่บ้างอะพี่เป็ด
feeling เนี่ยผมบอกว่า
ต่างกันยังไงเอาสองตัวนี้เอาความรู้สึกพี่เป็ดก่อน
สองตัวเนี้ยต่างกันที่เขาเรียกอะไรช่วงล่าง
อ๋อ
ช่วงล่างเนี่ย
ระบบเบรก
ระบบเบรกระบบเบรกช่วงล่างนะครับ
ด้วยไหม ครับ
นอกนั้นเนี่ยใกล้เคียงกันหมด
up เป็น Öhlins
Öhlins
ส่วนตัวข้างหน้ารู้สึกว่าจะปรับได้3จุด
ใช่ครับ
หน้าหลังด้วย
ปรับ 3 จุดก็คือทั้งข้างบนนะครับทั้ง preload ทั้ง
ตัว SP อ่ะ ครับ
compress รีบง rebound ปรับได้หมด
ปรับได้หมดนะจ๊ะ
ครับผม
ก็คือสำหรับผมนะผมลองขี่มาก็สนุกทั้งสองตัว แต่รู้สึกว่า SP มันเต็มคันเร่งมากกว่าว่ะ
อ่า
<laughs> ผมรู้สึกอย่างนี้นะ
มันมีความพิเศษอยู่
แต่ว่าตัว Standard ไม่ใช่ว่าขี่ไม่ได้นะครับ
อืม
ขี่เนียนๆ power เข้าออกมาเหมือนกันเห่มือนกันเหมือนกัน
ใช ครับผม
2 ตัวเลยแต่ว่าตัวนี้เขามีของเล่นมาให้นิดนึงโคตรมันนะผมบอกเลย
ครับผม ใช่ ตัว SP เนี่ยสุดยอดแล้วครับ
แล้วมันเป็น naked อ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็น naked มันขี่แบบ ง่ายอ่ะ
ขี่ง่าย
อย่างที่บอกก็คือของผมเนี่ยขี่วันนี้ลองขี่ดู2 3 3ครั้ง
อ่า
แล้วก็บอกว่าเอ้ยทำไมมันธรรมชาติขนาดนี้ <laughs> ทำไมมันธรรมชาติขนาดนี้คือเรื่องของการวาง riding position อะไรเองที่จัดมาใหม่เขาบอกว่าจัดมาใหม่อันนี้ใช่ไหมฮะใช่นะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
คือรู้สึกนะว่าเอ้ยมันธรรมชาติแบบลงไปคล่อม แล้วก็ ลงไปขี่รู้สึกว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากนอกจากมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยระบบไฟฟ้าโหมดต่างๆเข้ามาช่วย
ใช่ครับ ครับ
ทำไมมันง่ายขนาดนี้
คือ อย่างนี้พี่เมื่อเราโยกรถจากข้างบนเนี่ยแม่งแบบ ง่ายมากเลยมันไม่ได้หนักแบบว่าโหดูรถคันใหญ่แล้วหนักไม่ใช่นะครับเหมือนเราขี่รถ150ซีซี
โอ้โหขนาดนั้น
แต่ว่า torque แม่ง
อันนี้เรื่องจริง
มหาศาล อ่า
คุณจะรู้สึกถึงความง่ายแต่ว่ามันเร้าใจ
ใช่ ใช่ครับมันอยู่ที่มือเลยว่าเราต้องการแบบไหน
เอา ลองดูผมเองนะคือผมมองว่ามันเป็นรถให้กับคนหลาย skill
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะระดับเริ่มต้นผู้หญิง
ผู้หญิงได้
ขี่แล้วรู้สึกว่าแบบ
สบาย
เฮ้ย มันทรงตัวง่ายอ่ะแล้วก็ความเร็วสูงมัน handling ง่ายมันคุมรถได้ง่ายอ่ะ
ใช่ครับลองขี่ดูได้ที่ Yamaha Rider Club ทั่วประเทศเลยนะครับไปลองขี่ดูก่อน
ไปลองรถ demo ดูเลย
ไปลองเล่นโหมดหรือว่าไปลองขี่ดูก่อนว่าสิ่งที่พี่อั้นกับผมเนี่ยพูดไปเนี่ย เฮ้ยจริงเปล่าวะมันปรับได้จริงเปล่ามันขี่แล้วมันสบายจริงเปล่าไปลองดูได้
ฮะ ผมอยากให้ลองเล่น slow balance ก่อนผมจะบอกว่าสำหรับคนที่ขี่จราจรติดขัดรถในเมืองเนี่ยหรือว่าขี่ใช้งานปกติเนี่ย
อ่า ใช่
คุณจะรู้สึกว่าแม่งการไปร้านกาแฟกับเพื่อนไป
โหสบาย
ทำงานหรือว่าอะไรผมว่าเอ้ยมันเหมือนรถ150อย่างพี่เป็ดบอกจริงๆว่ะ
อ่า
คือ มันผมว่าล้มแปะถ้าใครขี่ล้มแปะได้คือขาคุณไม่แข็งแรงแล้วหรือว่าการทรงตัวคุณแย่มาก
ใช่ครับ ถูก
<laughs> สำหรับรถตัวนี้
คือ ตัดทิ้งไปเลยที่ว่าไปจอดแล้วมันหนักต้องแบบโอ้โหต้องสองขาต้องโยกไปโยกมา คันนี้ไม่มีแน่นอน
เป็นรถขนาด 900 ซีซี ที่เป็นบิ๊กไบค์เป็นรถใหญ่อะแต่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถใหญ่เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ control ง่ายมากคือวันนี้ใน track นะความเร็วแน่นอนสูงกว่าบนถนนแน่นอน
ใช่
แล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราเชื่อใจกับรถ รถมีความเป็นธรรมชาติเป็นเพื่อนกับเรามาก
ครับ
นะครับขี่แล้วก็มั่นใจนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเข้ามาเป็นตัวช่วยให้เราขับขี่ได้ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
ที่สำคัญคือย้ำอีกนะ R1 น่ะเทคโนโลยี R1 น่ะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ไม่ได้โม้เลยครับถ้าใคร
<laughs> มาเต็ม
เคยขี่ R1 หรือมีข้อมูล R1 อยู่เนี่ยสามารถที่จะมาทดสอบตัว 09 ตัวนี้ได้เลยนะครับ
เหลือกินจริงๆน่าใช้มากๆเออ อ่ะเอาเป็นว่าเราเผาหัวจวนไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมมามีคลิปมีรีวิวตามมาอีกหลายตัวเลยแล้วก็จะแนะนำรถตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็ดมากนะมาให้ข้อมูลมาคุยมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่เป็ดมากจริงๆ
ครับ ครับพี่อันครับยินดีครับพี่
นะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม